โตเร็วมากเลยจ้าทุกคน ถั่วฝักยาววันนี้มาอัปเดตอีกจ้า เนี่ยจ้า นู่นขึ้นค้างไปถึงนู่นแล้วจ้า มาอัปเดต ต้นถั่วฝักยาวที่ว่าปลูกไว้จ้ะ สวัสดีจ้า มาอัปเดตถั่วฝักยาวจ้ะวันนี้ เขาก็ โตขึ้นเยอะเลยจ้ะ ก็มีแมลงบ้างอะไรบ้างจ้ะ ปลูกแบบปลอดสารนะจ๊ะทุกคน เนี่ยจ้ะ ก็ โตขึ้นมากแล้วจ้ะ บรรยากาศ ชมอ่า ต้นอ่าเนี่ยจ้ะถั่วฝักยาวจ้ะ โตเยอะเลยจ้ะ วันนี้จะ โตขึ้นมาเยอะเลย ปลูกไว้ตรงนี้ก็อ่าหลายนั่นอยู่จ้ะ นี้เขาไม่ เขาไม่เลื้อยขึ้นมา จ้ะ เชื่อเขา เอาไปทางนี้จ้า นี่เอาใหม่ ส่วนตรงนี้ก็จะอ่าปลูกเพิ่มจ้ะปลูกเพิ่มขึ้นมาจ้ะเนี่ยจ้ะ ก็กำลัง กำลังน้ำอะไรจ้ะ ตรงนี้ก็ จะมีหนอนกินใบบ้างอะไรบ้าง เนี่ยจ้าอีก ตรงนี้แถวหนึ่งจ้ะ อีกแปลงหนึ่งจ้าเนี่ย ตรงนี้จะเป็นอ่า แปลงเล็กหน่อยจ้ะ ตรงนี้ก็อีกแปลงหนึ่งจ้า เนี่ยจ้าโตขึ้นมากเลยจ้า เนี่ยจ้า อัปเดตถั่วฝักยาววันนี้จ้า นี่จ้ะฝนเพิ่งหยุด เพิ่งหยุดตกจ้ะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีกะเพราจ้ะ นี่จ้ะกะเพรากะเพรา ตรงนี้ก็จะอ่ามีกะเพราจ้ะ ปลูกไว้ ตรงนี้ แล้วก็มีตรงนู้นอีกจ้ะเดี๋ยวไปชมกันจ้ะ จ้ะตรงนี้ก็จะมีอีก กะเพราจ้ะตรงนี้ เพาะเอาไว้แล้วก็อ่าแยกมาปลูก เขาก็จะมีนี่เราจะมีดอกป้าก็ตัดตัดเนี่ยจ้ะตัดยอดไป ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าหัวละพาโหระพาใช่ไหมที่ว่า ปักชำเอาไว้จ้ะ ก็ รากเขาติดแล้วจ้ะเนี่ย ตรงนี้ก็กะเพราเต็มเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เต็มเลย เนี่ยจ้ะ นี่ตรงนี้ก็ เต็มไปหมดเลยจ้ะ อันนี้บวบก็ จะจะออกมาอีกผลนึงจ้ะทุกคนเนี่ยจ้ะ อันนี้โหระพาที่ว่าอ่าแยกมาปลูกแล้วจ้ะทุกคน กำกำลังงามเลยจ้ะทุกคนเนี่ย ปลูกง่ายมากเลยจ้ะ หลังฝนตกวันนี้ก็เนี่ยจ้ะ ดอกเข็มก็ งามมากเลยจ้ะทุกคน ตรงนี้จะอ่าเป็นต้นอ่ามะลิ มะลิจ้ะทุกคน